ที่สี่นะครับ ผ่านจุดสามมาแล้วนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่สี่ที่จะปีนขึ้นไป บนสุดยอดเขานะครับ ต้องใช้ความทรหดอดทนอย่างมาก ตอนนี้เดินมาแล้วสิบเก้าเหนื่อยครับ สิบเก้าเหนื่อยแล้วครับ ตอนนี้นะครับ
สู้ๆ
ยังไม่ถึงครึ่งทางนะครับ
ที่ว่าเขาต้องถอดแม่ ต้องถอดเพราะว่าออกซิเจนมันสิบ่พอ มันใส่พลังงานดิ
พลังปอดต้องเยอะ
ออกกำลังกายว่าบ่ปิดแมสเด้
พลังปอดพลังปอด
ปิดไม่ได้ บ่อากาศบ่ชื้นขนาดเนี้ย เขาต้องหายใจเอาเข้าไป
จุดสี่ครับ เดินย่างก้าวอย่างมั่นใจ
เช้าแรกไม่เป็นไร
ก้าวต่อไปเหนื่อย บอกเลยว่าเหนื่อย สู้ๆ
ผู้กระดึงเป็นแบบนี้วะเนี่ย
สู้ๆ มาเด้อพี่น้องเอ้ย
เอามีน้ำจับอยู่ด้วย
ขาก้าว ก้าวบอกแล้วครับบัดนี้
กาวบอกอีหลี
ก้าวบอกแล้วแหงแหงก้าวจอแหงก้าวบอกแล้วครับบัดนี้
กาวกับว่าเวียเด็กเกินขัน
บาดลงมาตะลุดลงมาคือยังยวนผู้กระดึงเนี่ยบ่นี่ อียังก่อที่เขาตะลุดลงมาเห็นไหม
นี่เด้จากกระตะลุเรามาตามนี่ก็ได้ตัวมีแค่ตะปูนิดเดียวเอง
อ่ะ
ดีนะ ซ้อมขึ้นบันไดอยู่โรงเรียนมาก่อนแล้ว ไหวไหวนะ
มาเร็วเร็วอ่ะเบิดจำเบิด
จะอีกนานแค่ไหน
ขอให้มีลาวครับ
ขอจัดขึ้นก่อนเนาะ
เรามีลาวครับผม ตอนนี้เราเราอาศัยลาวครับ <laughs> ไอ้การจะฟ้าเดินเร็วลวกค่อยๆลวก
เดี๋ยวขึ้นไปก่อนแม่ขึ้นมาทันแน่ เดี๋ยวมันจะร้อน
เออขึ้นไปแล้วกันนั่งพัก ตอนนี้ผมไม่อาศัยใครแล้วครับผมอาศัยลาวครับ
ขึ้นไปแล้วเบิ้งคนข้างหลัง
ลาว ต้อง ตอนนี้เราต้องมีลาวครับเราไม่อาศัยไทยครับเราต้องการลาวครับ
ยังไม่อีกอ่ะ
ถ้าเราทำตัวเหนื่อยเราจะเหนื่อย
หายใจเข้าลึกๆอย่าแลนอย่าแลนลูก เขาต้องประหยัดพลังงาน
หวานชั้นไหนแล้วคะ
ขอลาว ตอนนี้ขอลาวสองลาวเลยครับ
ในสดไปแล้วตอนนี้ ขอ ขอพลังหายใจ อย่างเดียว
จะมาอีกเที่ยวต่อไปไหมคะ
ขอให้ดู ขอให้ดูขอให้ดู ลาดชันมาก
ที่จริงร่างกายแข็งแรงเนี่ย
ตอนนี้เราเดิน
แค่นักกระเป๋าซื้อๆขาก็ว่าได้เป็นอย่าง
เหมือนกับ จะขึ้น เหมือนกับจะขึ้นตึกสิบชั้นเลยนะครับตอนนี้
หมดกับกัด
ว่าตอนกลับแม่ต้องถอดเกิบลงแม่เลย
บอกแล้วกันที่มันปีนยาวรองเท้าเนี่ยมายังวะ
ก็ว่าสิใส่สกอร์
ตอนนี้เหมือนขาผมจะอ่อนแรงครับ
โอ้ย หมดยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ่าจุดนั่งพักจุดนั่งพักโอ้โหตอนนี้เดินประมาณห้ากิโลแล้วครับ จากข้างล่างขึ้นมาสู่ครึ่งทางตอนนี้ห้ากิโล
โอ้ย
เอียงเกาะ
มาแล้วเว้ย
เอียงเกาะไอ้นั่นไหม แจ็คแป๊บโฮขอท้ามาเดินเอ่อ
นี่แหละจุดที่สี่
ภูป่าเปาะ
ยังวายอยู่
ภูป่าเปาะนะครับท้าแจ็คแป๊บโปนะแมปโพนะครับ
เอาน้ำ
มานะครับแจ็คแมปโพแมปโพ มาเลยครับ คุณอยู่ไหนครับแจ็คแมปโพมาเลยนะครับ
น้ำกันก็ได้เลย เดี๋ยวก็เอาน้ำมา
มามามาเลยครับ แจ็คแป๊บโฮนะครับมาเลยครับ ท้าให้มาเดินนะครับ ตอนนี้นั่งพักนะครับ
นั่งรับต้นขา